เห็นไหมทุกคน บอสคุยกับซ้ออยู่ค่ะแม่นมมาเอิ้นให้หัวหน้าไปไหว้พระ เพราะว่าหัวหน้าได้ลงกลุ่มแล้วค่ะว่ามาสวดมนต์ไหว้พระ วันนี้สมาชิกหมอลำใจเกินร้อยก็มานั่งท่าไหว้พระอย่างพร้อมเพรียงแล้วค่ะ บางทีก็สิรอบอสนะคะ ว่าหั้นแม่นมก็ไปปลุกบอสค่ะ
เราคุยกับเมียเรา
แม่น
ข่อยขึ้นไปข่อยเห็นแต่ข้อกันอยู่กับเมีย
คุยกับ คุยกับซ้ออยู่ เพราะว่า เอ่อ เวลา อั่น บอสกับซ้อเพิ่นตื่นนี่ เพิ่นสิถามกันเลยว่าตื่นยัง
ตุข่อยบ่ได้ปลุกกันอย่างเด้พี่น้องซุมื้อเพิ่นโทรปลุกกันเลยผู้ใดตื่นก่อนสำบายตุข่อยอยู่
เออ เออ ตื่นยัง ทานข้าวยัง ตัวเองทำอะไรอยู่จั่งซี้
กุญแจรถ
อาจเอาไว้ อั่น ข้างนั้น เพิ่นก็สิถามกันจั่งซี้ เป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ว่าเพิ่นไม่แสดงออกให้ทุกคนได้เห็นทุก ๆ ยามเฉยๆนะคะ ถามพี่วิทย์ได้ค่ะ
แม่นค่ะพี่น้อง
อา
เราข้อหากันซุมื้อนี่ข่อยบ่ได้ปลุกเลยเพราะว่าคันอรดีตื่นก่อนก็สิโทรมาปลุกศิริชัยศิริชัยตื่นก่อนค่อยสิโทรปลุกกันค่ะพี่น้อง
คันอยู่นำกันเด้
คันอยู่นำกันนั่นก็บ่ได้ปลุกค่ะโอ๊ยแต่ว่าคันอยู่นำกันปลุกค่ะนอนยาวค่ะ
นี่นะคะพี่น้อง
ลางเที่ยก็อิจฉาเด้พี่น้อง
อา
นั่งไปนำรถแม่นมอาดนี่อิจฉาพอเราบ่มีเออ
เขิน เจ้าเขินบ่
มันเขินอยู่
ไม่ เราขนาดเรา
คนที่เราไปด้วยน่ะมันเขิน
เรา ขนาดเรา เราเห็นทุกวันเราก็ยังเขิน ไม่รู้เป็นอะไรนะ มันก็เขินตัวเองอะ เออ
ไปก่อนละมาแล้วเว้าพื้นเลา
เออ เชิญค่ะ
เริ่มไหว้พระได้แล้วปูมาแล้ว
เออ
ญาติได้ไปม่นต์ลง
ไม่ออกขาดเป็น
พระประธาน
บ่มีไผไปนิมนต์บ่
ว่างหั้นติดกิจเด้ ติดกิจ
ญาติได้ไปม่นต์ลงมา
ญาติธรรมโทรมา
นี่อันอันนี้ไส้เอาไส้ใส่เด้ออันไอ้ไอ้ไอ้
เต้ โอ้มันเสียบบ่ลงข้าวสารมันเสียบบ่
อืม
เนี่ย
ลง
มันต่อไปมันสิเหนียวเป็นก้อนเดียวกันเด้ อันเนี้ยอีหลีเอาข้าวสารมาใส่ซื่อ
โจกกับบ่ลง
อีเตมันเอาข่าวสารมาปี แล้วข้างล่างเป็นอย่าง
มื้อนี้หางศีลอยู่
เท่า
ต้องเฝ้าระวัง
เก่า
ๆข้าวมีซีอัน
ขอไปสร้างไอ้นนท์ว่า มือละซีได้บ่ครับ
โอ้
เลื่อนเลื่อนเลยว่าใด
เพราะว่าคนอยากกันกินแบบ
แม่น จริงๆวงเฮาขาดบักเข้าได้เด้เพราะว่ามีพญานาคบ่ล่ะ ถ้าจะว่าหลายแต่นั้นดีกับดอกบัว จริงๆ จริงๆอยากให้มีดอกบัวแม้หมายถึงเขาใส่ผ้าหนังสือเราน้ำใส่เราดอกบัวลอย
โอ้น้ำร้อยดอกบัวร้อยดอก
เพราะว่า วงเฮามีพญานาคเนาะ